ทือน แล้วฝั่งบ้านเราล่ะคะได้รับผลกระทบอะไรไหมคะ
แทบจะไม่ได้รับผลกระทบเลยนะครับการค้าขายยังคงเป็นไปตามปกติตลาดร้านค้าต่างๆขายดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าชาวเมียนมาเองก็แห่มาซื้อสินค้าในฝั่งไทยเพราะกังวลว่าจะได้รับผลกระทบจากการตัดไฟในฝั่งไทยครับ ถือว่าไม่กระทบมากนักนะครับ ในบริเวณฝั่งอำเภอแม่สายครับบรรยากาศในช่วงเช้าวันนี้นะครับคนไทยยังคงข้ามไปจังหวัดท่าขี้เหล็กนะครับเท่าที่สังเกตก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะครับที่เข้าไปทำงานนะครับส่วนบรรยากาศการค้านะครับก็มีชาวเมียนมานำรถมาบริเวณสะพานแห่งที่หนึ่งนะครับเพื่อที่จะขนสินค้าอุปโภคบริโภคไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับสินค้าที่นำข้ามพรมแดนส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักผลไม้แล้วก็วัตถุดิบต่างๆที่จะใช้ในการประกอบอาหารครับ ขณะที่ชาวท่าขี้เหล็กนะครับที่ข้ามพรมแดนมาส่งลูกหลานในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็บอกกับทีมข่าวว่าสถานการณ์ในจังหวัดท่าขี้เหล็กถือว่าปกติดีนะครับเมื่อคืนไฟฟ้ายังใช้ได้ไม่ได้รับผลกระทบจากมาตรการตัดไฟจากไทยแต่อย่างใดครับ
อันอันนี้ไปส่งลูกเหรอครับ
ครับผม
ปกติเรียนที่ไทย
ครับ
อ๋อเป็นด้านโน้นเป็นยังไงบ้างเมื่อคืนเนี่ยครับ
ก็ไม่ไฟก็มาเลยนะครับ
ปกติดี
ครับปกติ
เราอยู่ตรงไหนอะครับ
ผมอยู่ข้างหลังเนี่ย
อ๋อ ไฟมาปกติเนาะ
ก็มาครับ
แล้วน้ำมันเป็นไงบ้างฝั่งด้านโน้นนะครับ
อ๋อ น้ำมันอาจจะไม่มาน้ำมันหมดเยอะเหมือนกัน
อ๋อ น้ำมันยังไม่เข้ามา
ครับ
เป็นไงราคาน้ำมันคนคนแห่เติมเยอะไหมครับวันนี้
ก็เมื่อวานก็เติมเยอะครับ แต่วันนี้ผมยังไม่ได้ออกไปเติม
ราคาขึ้นไหมครับน้ำมัน
ก็ขึ้นครับขึ้นขึ้นเยอะมาก
จากที่ซื้อเท่าไหร่ครับ
เอ่อเมื่อก่อนอาจจะเป็นสี่สิบ แล้วเดี๋ยวนี้เป็นร้อยกว่า
ส่วนราคาน้ำมันในฝั่งประเทศเมียนมาอย่างที่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับก็บอกว่าราคาค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นนะครับหลังจากมาตรการส่งออกจากไทยมีการห้ามนะครับพบว่าตอนนี้ปั๊มใหญ่ๆในฝั่งเมียนมายังไม่ปรับราคานะครับแต่ว่าร้านที่เป็นร้านค้าเล็กๆค้าปลีกนะครับก็ราคาจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทเพิ่มขึ้นมากกว่าเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับคุณออนศินีครับ
คุณโกวิทคะราคาน้ำมันฝั่งนู้นที่ปรับดีดตัวสูงขึ้นแล้วฝั่งบ้านเราก็ดูเหมือนว่าอาจจะยังไม่มีท่าทีที่จะส่งข้ามไปอย่างที่ฝั่งท่าขี้เหล็กค่ะมันจะมีผลโดยตรงกับราคาสินค้าไหมคะมาซื้อบ้านเราไม่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าไปอยู่ฝั่งนู้นราคาเขาจะเดือดร้อนหนักกว่านี้ไหมคะ
ก็เดือดร้อนครับเพราะว่าระยะสั้นนะครับตอนนี้อาจจะยังไม่ได้มีผลกระทบมากนักเมื่อวานนี้ผมข้ามฝั่งไปประเทศเมียนมานะครับจังหวัดท่าขี้เหล็กไปเดินดูสินค้าตามตลาดแล้วก็มีการพูดคุยกับชาวบ้านหลายๆคนก็บอกว่าตอนนี้ราคายังคงปกตินะครับในระยะสั้นตอนนี้แต่ว่าถ้าหากยังไม่มีการส่งน้ำมันข้ามพรมแดนได้ระยะยาวนะครับจะส่งผลกระทบต่อราคาสินค้าแน่นอนเพราะน้ำมันถือว่าเป็นต้นทุนการขนส่งแล้วก็ค่อนข้างที่จะส่งผลโดยตรงกับราคาสินค้าในทุกครั้งนะครับ ที่ชาวเมียนมานะครับก็จะประสบปัญหาปัญหาใหญ่ๆของเศรษฐกิจของเมียนมาส่วนหนึ่งนอกจากเรื่องของค่าเงินก็เรื่องจากน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยแหละครับคุณออนซินีครับ
ค่ะสถานการณ์ที่คนในพื้นที่ชายแดนเจอตอนนี้หลายๆคนบอกว่ามันอาจจะเสี่ยงอยู่ในภาวะที่ระส่ำระสายแล้วทีนี้ถ้าประเมินสถานการณ์มองไปยาวๆค่ะอย่างสภาหอการค้าที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยเขาประเมินไหมคะว่ามันจะมีผลกระทบกับการค้าชายแดนบ้านเราไหมคะ
ผมคุยกับรองประธานหอการค้าจังหวัดเชียงรายที่อยู่อำเภอแม่สายเนี่ยนะครับก็บอกว่าระยะสั้นเนี่ยแน่นอนจะส่งผลต่อบรรยากาศของการค้าขายบ้างนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการตื่นตัวโดยเฉพาะคนเมียนมาเองก็จะแห่กักตุนสินค้าระยะสั้นอาจจะมีการซื้อขายสินค้ามากแต่ระยะยาวนะครับซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อนโยบายหรือไม่อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องจับตาเพราะว่าการค้าบริเวณสะพานแห่งที่หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นการค้าระหว่างท้องถิ่นแล้วก็เป็นการค้าระหว่างรัฐด้วยนะครับถือว่าถ้าหากระยะยาวนโยบายตอบโต้มาจากฝั่งของเมียนมาเองในเรื่องของการชะลอหรือว่าการเปิดปิดด่านระยะสั้นลงนะครับก็จะส่งผลกระทบโดยตรงแต่เบื้องต้นแน่นอนครับผลกระทบจากน้ำมันนะครับน้ำมันที่ผ่านที่อำเภอแม่สายไปท่าขี้เหล็กแต่ละวันมีรถประมาณเดือนหนึ่งมีประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย คันนะครับที่เที่ยวนะครับที่เข้าไปฝั่งประเทศเมียนมานะครับซึ่งมูลค่าการค้าชายแดนเฉพาะน้ำมันอย่างเดียวถือว่าสูงเป็นอันดับต้นๆเลยทีเดียวนะครับเดือนหนึ่งก็มีมูลค่ามากกว่า สี่ร้อย ล้านบาทเนี่ยเป็นผลกระทบระยะสั้นหากส่งน้ำมันข้ามแดนตรงนู้นไม่ได้ก็จะมีมูลค่าที่กระทบเศรษฐกิจในพื้นที่ในการค้าขายในการส่งออกโดยเฉพาะน้ำมันซึ่งเป็นวัตถุดิบที่เป็นสินค้าสำคัญอันดับต้นๆของการค้าแม่สายด้วยนะครับนี่ก็จะกระทบเห็นภาพที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนในตอนนี้ครับ
ค่ะขอบคุณคุณโกวิทค่ะเป็นการ